สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้สิพาไปหาเดือนสกาว
ลงไปส่งกาแฟก่อน
เออส่งรถส่งมากินพี่
เอาพ่เจ้า
เอา เพชรตำบักหุ่ง เมื่อคืนนี่ฝัน
ไปหอดหอยไม่ยังแล้วก็วาง
ฝันเกี่ยวเดือนสกาว
เอียงอีก
เอาลูกแม่ เออ
โอ้ยอย่าฟ้า
ทายเอาเด้อเนี่ย
ว
ทายเอาเด้อเนี่ย
สุดอย่าง
เห็นเนี่ยเนี่ยน่ะเห็นอยู่เนี่ยนั่น
โอ้ยสุดอย่าง
อ้าวพูดทำไมล่ะคะ นาย
เนี่ยถามเล่นก่อนถามเล่นก่อนเนี่ย เนี่ยมันมีเหล็กเด็ดมันฟันดี
บอก
แล้ว พุทธละ
เอามาแน่นตัวใด
ไปไป
สองเจ็ด
เมื่อวานลงคลิปได้หกหก
โอ้ย
สองหกสองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ด
ไทยเนี่ยไม่ก็ว่า
แต่ว่าเลขมันมาสองเจ็ดงวดนี่เลขล่าง
เจ้านั้นแล้ว
สาธุขอให้ออก
ล่างมา
ฝัน
สวัสดีค่ะท่าน
ล่างบ่
ฟันได้
ผู้ชมพบช่องวาสนาพาโชคเนาะค่ะ
หกสองห้า
มื้อนี้เจ๊แดง
ฟันน่ะ
หกสองห้า
แม่น
เอาปากกามาเขียนเลขคอยให้
เพิ่นมาเอาหวยแม่เดือนสกาว
ฝันเกี่ยวกับเดือนสกาวไหม
แต่ท่านได้ปล่อยคลิปมาไป
เออ
มา
ให้เต็มวงคณะรถ
ฝันเอียงก่อเกี่ยวอีหยังก่อกับแม่เดือนสกาว
เอาไปไหม เอาไปไหม
ฮะ
เอาให้เดือน
เตรียมพร้อมกระดาษไว้แล้วก็จะให้เต็มวงเลย
ฝันเมื่อคืนดอลล่าครับรถเก๋งสีขาวมาหับ
อ่าอ่าโอ้ยบ่แม่นเข้าหรอบ่
เออ สะท้อนแสง มาหับเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
อันหับแม่กับไอเดือน
ใส่สูทสีขาวเลยบ่
เออ บอ รถสีขาวรถเก๋ง
รถรถสีขาว
รถไฟระบาดเนี่ย
อ่า เออ
รถบ่รถรถเฮา
ไทยไปเนี่ย
รถเฮา
เออรถเฮารถเฮา
เอาไปไทย
เออ
สีขาวคันนี้บ่
แม่แม่คิดว่าบ่แม่นรถเก๋งน้อย
คันไหน รถเก๋ง
เออรถเก๋งสีขาวงาม
เอาโทรศัพท์เข้าตั้งน้ำกันไหมกันเนี่ย
ก็ว่าเอ้ารถคันนี้ ก็เลยว่า
เครื่องสองเครื่องข้องของเก่าเออ
เอารถคันนี้อัน อัน ของเฮาตัวนี้สิขี่มันอยู่คิดว่าสิขี่อยู่ว่าซั่นเด้
ค่ะ ค่ะ
คิดว่านั่นน่ะ
อืมเจ๊แดงเพิ่นฝันเกี่ยวแม่เดือนสกาวเพิ่นก็เลยมาทำคลิปเนาะพี่น้อง
ก็เลยมาเว้า คิดว่าต้องถูกนำกันถ้าถูกน่ะ
แม่
เลขน้ำกันนี่
ตัวใดสิซื้อคือกันก็ยังมาเบิ่ง
ถือเลขนำกันจั่งสิแม่น
เดี๋ยวนี้ให้มันนี่ละเปิดเลขมันนี่ละ
อืม เปิดเพิ่นจะเปิด
ตัวใด
ท่านได้ปล่อย
เลข
สิซื้อ
เลขเนี่ย
มื้อนี้
นำกัน ตัวใดสิซื้อนำกัน
อืม เลขเอฟมี เอฟ ซี ถามหลายว่าแม่เดือนปล่อยยังปล่อยยังบ่ทันได้ปล่อย
บ่ทันปล่อยบ่เดือน
บ่แล้ว
มันได้ปล่อยเลขเพราะว่าการเลขคนอื่นเขามาใส่
บ่
อืม
ข่อย
โอ้
ไก่ข่อยคนดังเนาะ
นึกว่าเลย สรุปหวยมื้อวานนึกว่าเลขสิออกมื้อนี้
นั่นนั่นนั่นไปซ่องเลขทูบเนี่ยไปซ่องเลขทูบให้
โอ้ เบิ่งเลย
เอฟ ซี เบิ่งอีกครั้งนึงเนี่ย
นึก นึกว่าแม่นนั่นหลงมือก็เลยสรุปหวยไว้
เลข นึกว่าเป็นเลข นึกว่าเป็นเลขสิออกมื้ออื่น
อืม
ไปไปไปซ่องเลขทูบแล้วเสือมาบอกกันนะ
เออ ลอกบ้านโคกน่ะเพิ่นบ่ได้เอาเด้อค่ะเพราะว่าอั่นเพิ่นว่ามันบ่ถูกก็เลยบ่เอา
มันนั่งเลขทูบ
บ่ทันไปเอาคนที่ไปเอานั่น
ใส่
ไปดิกาแฟบอก
อันใด
คนที่ไปเอานั่นบ่ทันได้เอา
สี่ศูนย์นี่บ่
ไปไม่เงี้ยหรอก
สี่ศูนย์ห้า
เรียนกินน้ำกัน
เจ๊เดียนเด้อเอาเจ้าบ่ทันได้กินเด้อ
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้ามันห้าศูนย์ซื้อไว้อยู่แต่ว่าอั่นบ่ได้กลับมั้ง
สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ห้าแต่
นั่นเด้เนาะ
มันเข้าแล้ว
แต่ศูนย์สี่ซื้อไว้อยู่
ศูนย์สี่ซื้อไว้บ่
ศูนย์สี่ซื้อไว้อยู่แต่ว่าศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็ซื้อไว้หน่อยนึง จะละกาแฟ
นี่เด้
นี่
ไปแล้วบ่ทิม
เอานี่เอานี่เอาเขาไปส่งมาอีก
อ๋อ อีเดือนบ่เสียว
กินรถกินน้ำกันนี่บ่กินน้ำกัน
นี่บ่เอานี่เขาไปส่งไหมมันมีอยู่บ่ได้ยากน้ำต้มก็มี
กินน้ำกัน
โอ้ยแกงแกง
กันที
บ่คนละแก้ว
ให้มันนั่นนี่กัน
อบอุ่นแน่นิดนึงเนาะค่ะ
โลด
เออ
ไป
เช้าๆพากันกินข้าวหัวแต่อิ่มกับตำบักหุ่ง
เอานั่นเนี่ย
เจ๊แดงตำบักหุ่งแซ่
เอาซ้อนเอาซ้อนมาคนนำแหน่
บแซ่บ
ป้าตำพุงบอกเลยว่าแซ่บดีกรอบ
เจ๊แดงตำบักหุ่งแซ่บแซ่บทั้งทั้งเอียงเกาะ
อ๋อ
เทิงให้เทิงกินมะกอกสองหน่วย
ทั้งบักกอก
มะกอกส้มแซ่บ
มันแซ่บมะกอกแหม
ทั้งเอียงเอียงเกาะปูดองเออทั้งปูดองทั้งบักกอกเนาะหนานี้เนาะ
ส้มหวาน ปูดอง ส้มหวาน
ใส่สองฟีไปแล้วเด้วาสนาก็เลย บักกอก
มะกอกที่แม่ทิมเอามาน่ะมันหวาน
มาแซ่บอีหลีหวานอีหลี
มันส้มหวาน
เอาเจ้าคือตั้งกล้องแถวนี้วะเนี่ย
เอาเว้าความฝันท่านแล้วแล้วอยู่
ความฝันนั่นฝันว่าดอลลาร์ขี่รถสีขาวมาเอา
ค่ะ
รถน่ะเป็นรถของเฮาของเดือนกับของแม่นั่นน่ะ
ค่ะ
เออเป็นรถของเฮาแต่ว่า
เออ
ดอนขับมารับ ขับมารับบัดนี้แม่ก็ย่างขึ้นกับเดือนน่ะ
ค่ะ
เดือนขึ้นคนละฝั่งอืม
ถึงคนละฝั่ง
มารับแม่ ก็เลยว่าเลขต้องอยู่นำกันต้อง
เด็กตัวเดียวกัน อืมต้องอยู่นำกัน
ต้องซื้อต้องถือนำกัน
แม่นค่ะแม่น
มีตัวใดที่ซื้อตรงกัน
เจ๊เจ๊แดงเจ๊แดง
นะ
นักตัวไหนคะซื้อตัวใดงวดนี้
อุ้ยอย่าว่าหนักแม่หนักแทบทุกตัวหนักก็ซื้อหกสอง
นัก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
นี่แหละ
อ่า
มาพบกับเดือนสกาวเนาะ
หกสอง
หกสอง
กับสายฟ้าพาด้วย
สามห้าแปดหนึ่งแปดสอง
สวัสดีครับ
หกสอง
หลายซื้อหลายตัว
สามห้าแปดหนึ่งแปดสองนะคะ
วันนี้สิมาปล่อยเลข
ซื้อของอาจารย์ดี
แล้วของเจ๊แดง
ปล่อยเลขเดือนสกาว
กับของแม่สว่าง
เออ
ปล่อยเลขเดือนสกาวเนาะใครสนใจครีมทักไลน์เข้ามาเลยจ้ะแคลเซียมบำรุงกระดูก
นั่นอยู่
เป็น
ปิดไว้ก่อน
เจ๊ปันมาเลยก่อน
ฝันว่าดอลลาร์ขี่รถเก๋งนะมาหับ
อื ม
สีขาวรถเก๋งสีขาว
อืม
บ่แม่นรถอันนี้มันรถ Fortuner นี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนาเนาะค่ะ
ถือเลขน้ำกันบ่
เก๋งสีขาว
มาอีกแล้วมื้อนี้แม่แดงเพิ่นจะปล่อยแล้ว
หั่นล่ะ แม่ต้องว่าเลข
เลขใกล้ออก
กับเดือนนี่ต้องถือนำกัน
เลขเดือน
มาเบิ่งตัวใดสิซื้อตรงกันถ้าเบิ่ง
เดือนสกาวท่านได้ซื้อเลขเด้ ซื้อต้นต้นตอรี่ซื้อแล้วล่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่
สามสิบ
สามสิบพอดีเนาะ
แม่นึกว่าเลขจะออกมื้ออื่นแม่ปล่อยสรุปตั้งแต่มื้อวานโอ้ย
โอ้ เห็นเขาปล่อย
เจ๊แดงลืม
นึกว่ามี
เพียง
มือเนาะ
สามสิบมื้อ
ลืมมือลืมเว้นแล้ว
เพราะว่าหนึ่งพฤศจิกาน่ะคิดว่าหนึ่งพฤศจิกาคิดว่ามีสามสิบจังซี้นะลงยนต์น่ะ
อืม
ที่แท้มันเป็นตุลาอยู่
กำลังเขียนเลขให้ เอฟ ซี มา ก็ต้องฝันดอกมันหลายแต่ว่าฝันรอบแรกนี่ ก่อนหวยออก
อืม
เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาทิ่มให้
ค่ะ
สี่หกแดงจึงครึ่ง
อืม
ก็เลยให้ไปสี่หกเนาะ รอบแรกที่ปล่อยไปเด้
สี่หกบ่ได้ซื้อเด้สี่หกบ่ได้ซื้อเด้
สี่หกแต่ว่า ก็ต้องกันไป สี่เก่านั่ง
เอามาเบิ่งว่าเดือนสกาวเพิ่นสิได้ตัวใดแล้วก็ที่ตรงกับ
เพราะว่า งวดที่แล้วงวดที่แล้วนั่น
เจ๊แดงเนาะ
ให้ ศูนย์หกเอ้ยให้ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า ถ้าพันมาป่วยนี่ก็สิถืออยู่สามตัว หนึ่งศูนย์หกเพราะว่าการนี้ก็ต้องกลับหัวความมั่นใจ
แม่นแม่น
งวดนี้
งวดนี้ก็
เขาข้ามไปแค่หกตัวเดียว
แม่น
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
งวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วนี่ให้
เขาหลอกศูนย์เก้าได้เป็นล้านนะ
วิ่ง
อืม
งวดที่แล้วนี่
มาปีนเผาออกศูนย์หก
วิ่ง
นอเจ
ห้ากับศูนย์
เฮ้ย
งวดนี้นี่วิ่ง วันนี้วิ่ง วิ่งห้า แต่ว่ามันบ่เข้ากับสี่หกข่อยเด้ข่อยให้ตัวหนึ่งเด้เด้
คือสี่หกเป็นเลขความฝันเนาะว่าเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาโยนให้สี่หกตัวเดียวเลยบ่แม่เดือน
วิ่งหากับเจ็ด
อืม
แต่ว่าศูนย์มักอยู่หน่อยๆ แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์มากอยู่หลายเรื่องแต่ว่ามันให้
อ่าเจ็ด
หากับเจ็ด
สี่ห้ากับเจ็ด
เลขเรือ
อืม
เจ็ด สอง ห้า เลขเรือ เลขเรือนี่ก็สามารถตัดได้ เพราะว่างวดที่แล้วเลขเรือขอยเป็นเรือ เงิน เอฟ ซี เพิ่นเนาะเพิ่นรวมซื้อเครื่องเรือ แปดหมื่นบาทได้อยู่สองหมื่นนี่ล่ะ ครบอนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้าอยากร่วมทำบุญกฐินวัดป่า วัด เอ้ยเทท่องหล่อพระ ที่
อืม
วัดป่าปัญญาทโลหลวงตามหาบัว
อืม
งบอยู่ประมาณที่อยู่ที่สองหมื่นแปดแต่ว่าบ่หลายดอกแต่ว่าเขาทำผู้เดียวได้แต่ว่า คันถืออยากให้ เอฟ ซี มารวมทำ
อืมรวมทำบุญนำกัน
เงินส่วนนั้น ถ้ามันเหลือหน่อยหรือไรก็สิไปซอยน้ำท่วมเพิ่น
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคันเหลือหน่อยได้หลายก็สิเอาไปสร้างเจดีย์พร้อม ในคลิปนี้ก็เลยบอกว่าถ้าถูกหวยกับเดือนสกาวก็มาทำบุญไปใช้อีกระบาทนี่ ถ้าถูกหวยกับเดือนสกาว
ให้ก็สิบ่ก็สิให้ติดกันอยู่จั่งซั้นบ่
เอาก็ต้องนั่งเฝ้ากันดิ ถ้าถูกหวยกับเดือนสกาวก็ มาทำบุญกับเดือนสกาวเนาะ ว่าจะเป็นนั่น เลขกันที่ให้ไปนี่แหละแล้วก็คันถือกับไปทำบุญเฮ็ดกฐินวันที่สี่ที่ห้า วัดกุดไห วัดเทพวิสุทธาราม
วัดเทพวิสุทธาราม
เนาะวัดเทพวิสุทธาราม บัดนี้ครับที่จับคู่
ซ้อนตีกาแฟนี่มันบ่แตก
เออไว้ละที่จับคู่ให้
ตีกาแฟนี่ เพิ่งสองแก้ว
วิ่งห้ากับเจ็ด นะฮะ ก็จะจับไปที่ ตัวเดียวว่ะ
ศูนย์ห้า
เลข เลขทูบเนาะ
เลขธูปสี่ศูนย์ห้า
เลขทูบเนาะฮะ สิให้ตัวเดียวคือ ศูนย์ห้า มันท่านได้ออก งบหามันออกห้าศูนย์ เอาไปเรียนนะ
แต่เขาเจ้าเด่นศูนย์สี่หลายเดะ
ศูนย์สี่มันบอกเด็ก
ละ
มันอยู่ออก
แต่ว่าเป็นยังวิ่งวิ่งห่ากับเจ็ด แต่ว่าสิให้อีกตัวหนึ่ง ตัวเด่นเนื่อน ศูนย์หกตัวเก่า
นี่แหละตัวงามเรียกไง
หือ บ่ได้ก็บ่กินเท่านั้นล่ะ
แต่ว่า แต่ว่า กลับหัวเอา
เก้าศูนย์
สิบ่เขียนให้ อาทิเอาเขียนให้น้ำก็ได้ ศูนย์เก้า เรียกเจ็ด เอาไปเจ็ดเดียว เจ็ดสอง
เจ็ดห้าบ่มีแม่นบ่
งวดที่แล้วงวดที่นั่นให้วิ่งศูนย์ให้กับห้า มันออกศูนย์หก เจ็ดห้า เลขมันขี่ กับเอาเนี่ยด้วยกัน
อืม
ท่านท่านได้จับหลักหาได้นี่ มันมีสมีบอกว่าหาเนี่ย
ห้า
สองหางดิ
อืม
กับห้าสองจังซั่น
อ่าสอง สองหาสอง
เจ็ด เจ็ดศูนย์มาได้เจ็ดหนึ่งมาบ่ได้เจ็ดสองมาได้ เจ็ดสามเลขดับเจ็ดสี่บ่เข้าเอาเป็นเจ็ดห้าแล้วกัน เพราะว่าหนึ่งก็คือสองกับห้าตัวเดียวกัน อาจจะมานำกันก็ได้ เจ็ดสองห้า
แต่ว่าตัวใดเนี่ยเน้นเน้นให้คะแนนตัวใดตัวเฮามักนะ
เจ็ดสอง
คนว่ามันจานนี่
จานหนึ่งไหนล่ะ
หาความแน่นอน
มันหลาย
หลายยังไง
นี่เรียก
เน้นไปเลย
มันจะหลายยังไงให้วิ่งห้า
วิ่งหากับเจ็ด
วิ่งห้าก็จับคู่ให้แค่ศูนย์ห้าตัวเดียวกับห้าเจ็ดกันมาจากนี่ แม่งจักสิว่าจังไดเลยเอ้านี่
อืม
มักตัวเก่าคือเก่านี่
เด่นไปเลย
ตัวนี้ มีสิทธิ์เกิดได้หรอก
สามตัวนี้ ได้แต่ว่า
โอ้ยเลขเพื่อเจ็ดหาเจ็ดสองหา
เอาเอาสามตัวนั่นบ่เขาเนื้อสกาวที่ให้ สามตัวนั่นเอาไปเลขใส่กันเลย หก สอง ห้า
ห้าอืม
เอา มันมานวดนี่น้ำกัน
สวยด้วยนะหกสอง
มันไม่มีอย่างเลขหลายเลยนี่
อืม
ซื้อซ้ำนี่ล่ะ ไม่ต้องไปซื้ออีกแต่ว่า ขัดไปมื้อนี้เดือนสกาวก็ต้องซื้อมื้อนี้เพราะว่าหนึ่ง เฮ็ดแล้วก็ต้องซื้อ
ซื้อเลยอันแท้
ถือบ่ถือก็รู้แต่ว่าเป็นแนวทางแต่ว่าวันนี้ต้องถืออีกแน่นอน
เจ็ดสองแหละที่ถือซื้อซื้อนำกัน
เอาเนี่ยไปถือนะบุญ
เจ็ดสองที่ซื้อด้วยกันมีเจ็ดสองเนาะ
อืมไปถือนะบุญ
เอาที่ซื้อตรงกันกับเจ๊แดงกันมีเจ็ดสองค่ะท่านผู้ชม
เอาเออ
นะครับเดือนสกาวเพิ่นก็เขียนให้แล้วเนาะป่านนี้ความฝัน
รวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ
เอาเอาเอาเออเอาตั้งลงมาอีก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ